โตมาถึงได้รู้ โลกไม่ได้สวยเหมือนเรานะ พะนะ เขามันทรงดี ไอ้เราทรงตัวได้ก็บุญแล้ว เมื่อยค่ะพี่น้อง 2-3 วันวันนี้ไม่ค่อยได้โผล่หน้าออกมาพูดคุยเลยเนาะ ห่วย ปัญหาร้อยแปดพันเก้าเนาะค่ะ ไม่อยากทำงานประจำ ไม่อยากทำงานประจำ อยากเป็นเจ้าของธุรกิจ พร้อมทำงาน 24 ชั่วโมงได้เมื่อไหร่ค่อยมานะคะ ปกติคนทำงานประจำทำแค่ 8 ถึง 10 ชั่วโมง ยามใดเป็นเจ้าของบริษัทมื้อนั่นล่ะค่ะ 24 ชั่วโมง สมองคุณนี่ต้องว่องไว ถี่ถ้วนชัดเจน คำนวณขาดไปนิดนึงเป็นเงินเท่านั้นค่ะพี่น้อง จิตใจคุณต้องดั่งหินผา ว้าวุ่นนิดเดียวนี่ธุรกิจมีทรุดนะคะ หูของคุณก็จะต้องเท่าเทียม ฟังทุกอย่างให้เป็นกลางให้ได้ ใจก็จะต้องไม่เอนเอียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ช่าง ปากของคุณอย่าไว ต้องพินิจวิเคราะห์ก่อน เรียบเรียงถักทอ และค่อยๆ พูดคำพวกนั้นออกมา อย่าให้บัวช้ำน้ำขุ่นเด็ดขาด ว่าซั้นเจ้าสิบริหารคนยากแฮง นี่ถือเป็นคำเตือนเล็กๆ จากพนักงานธุรการสต็อกที่รับเงินเดือนแค่ 12,000 บาท สู่เจ้าของโครงการที่ดินแบ่งล็อกที่มีมากกว่า 100 โครงการ ทางเส้นนี้ได้โรยหนามไผ่ไว้ ก็เหยียบจนตีนหมุ่น กว่าจะสามารถฝ่าฟันมันมาได้ ทุกคนคะ โลกไม่เคยให้อะไรเรามาง่ายๆ เลย ทุกอย่างต้องต่อสู้ฝ่าฟันไขว่คว้ามาเท่านั้น ถ้าคุณไม่ใช่ลูกเจ้าสัว พ่อแม่บ่ได้สร้างไว้ให้ บ่มีสิทธิ์ถอยค่ะ ไม่สู้ก็เท่ากับไม่มีเท่านั้นเอง ทุกครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่งสิมีเด็กน้อยคนหนึ่งค่ะพี่น้อง แปลกแหวกแนว ต่อสู้ดิ้นรนหลีกหนีความจน จนพบกับความสำเร็จ เฮาจงเป็นเด็กน้อยคนนั้นให้ได้ค่ะพี่น้อง ความจนบ่แม่นมรดก บ่จำเป็นต้องสืบทอดต่อกันค่ะพี่น้อง